มาแจกโค้ดกิจกรรมกันเล็กน้อยดีกว่ามาหินวูคองฟรีๆเลย ยี่สิบ จนถึงสิ้นเดือนนี้วันที่ สามสิบ เท่านั้นนะ พวกอินวิญญาณพวกเนี้ยมาฟรีๆ นี่นี่คือ skin ใหม่นะฮะ สวัสดีฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกิโลปานั่นเองครับ พี่หมานาย่อนนั่นเองนะครับ วันนี้ในคลิปนี้เนี่ยจะจะมาบอกกันนะฮะว่าใน ROV เนี่ยใน patch นี้เนี่ยจะมีตัวละครแล้วก็มีไม่ใช่ตัวละคร จะมี skin อะไรมาใหม่บ้างนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่ๆต่างๆ นานาแล้วก็จะมีแนะนำอ่าวิธีการอัพเลเวลของวูคองคร่าวๆกันนะครับ โอเคไหม มาถึงหน้ากิจกรรมเป็นหน้าแรกเลยนะฮะทุกคนกิจกรรมกล่องสุ่ม skin ปะใช่ไหม มันเป็นกิจกรรมกล่องสุ่ม skin ในราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูปองนะฮะแต่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกล่อง skin เนี่ยมี skin อะไรบ้างมี S Team ถูกไหม แล้วก็มี Ultimate มี Limited มี Legend มี Heroic ที่จริงไอ้กล่องเนี้ยมันมาครั้งที่ สอง ที่ สาม แล้วเว้ยภายในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มาแล้วนะฮะแต่ในสัปดาห์นี้เนี่ย พี่คาดว่ามัน มันคงจะมีอะไรเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดีกว่าว่ามันมีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะที่จะสุ่มได้ skin rare กันนะครับอ่าตอนนี้นะฮะ ROV ได้อัปเดต patch ใหม่เรียบร้อยเป็นซีซั่นที่ สิบแปด เริ่มแล้วนะฮะ ซึ่งในซีซั่นที่ สิบแปด เนี่ย เราเห็นไหมมันเป็นรูปหินวูคองฟรีๆเลยพร้อมที่จะเลื่อน skin นะฮะทุกคนขอแค่เราถึงไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ถึงเลเวลหรือว่าถึงไอตัว ตัวตัวตัวอะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่าอันดับใช่ไหมที่ที่เป็นโล่เออถึงโล่ที่เขากำหนดอ่ะเขาก็จะแจกหินพวกนี้มาเลื่อนขั้น ซึ่งหินเนี่ยจะเลื่อนขั้นได้สูงสุดแค่เลเวลสองเท่านั้นนะทุกคนถ้าใครอยากเลื่อนขั้นเป็นเลเวลสามเนี่ยจะต้องเติมเงินนะฮะเพื่อซื้อหินอีกหนึ่งประเภทที่มีไฟบนหัวเท่านั้นนะครับทุกคนฮะมาถึง skin skin แรกเลยนะฮะที่วันนี้เนี่ยพี่จะแนะนำเพราะว่า ROV มีการใบ้ไว้ในกิจกรรมราเมงเทวดานะฮะมาเห็นไหมดูเมาส์พี่นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็น skin เก่าหรือว่า skin ใหม่นะเพราะมันเห็นแค่ส่วนบนของวัวนะฮะแล้วก็เป็นอ่ะเราอันนี้เป็น skin แรกนะที่มาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะเพราะพี่ก็จำไม่ได้ว่าอันนี้อันใหม่อันเก่าแต่ว่าที่แน่นอนอ่ะนี่นี่คือ skin ใหม่นะฮะเป็น skin ผู้หญิงไม่แน่ใจว่าเป็นของเตี่ยวเซียน หรือว่าเป็นของใครกันแน่นะแต่เป็น เป็นแบบแนวแนวเหมือนของชีเลยว่ะไอ้ที่แบบว่ามีจุกบนหัวสองจุกอะเป็นคนจีนอะมวยจีนอะ ซึ่งมันไม่ได้มาแค่สอง skin เท่านั้นนะครับ ที่จริงเนี่ยพี่จะบอกเลยว่ามันยังมีอีกหนึ่ง skin เดี๋ยวพี่ขึ้นภาพไปดูโป๊ะเห็นปะทุกคนเห็นไหมมันเป็น skin ของแกล็กนะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยมันจะมาด้วยเหมือนกันซึ่ง ROV เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะฮะว่าจะมาวันไหนแต่เขาแค่ใบ้ว่าสาม skin เนี่ยกำลังจะมาซึ่งเอามาใบ้ในกิจกรรมราเมงแต่กิจกรรมราเมงเนี่ยพวกเองพี่ก็คงได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาแจกโค้ดกิจกรรมกันเล็กน้อยดีกว่ามา อ่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องมาส่งวัตถุดิบดีถูกไหมเออ กดส่งวัตถุดิบ แล้วก็ใครกดรับได้หรือว่าใครมีอยู่แล้วก็เอาไว้แจกเพื่อนกันแล้วกันนะฮะ คนแรกก็จะเป็นของเส้นบะหมี่กันแล้วกัน อ่ะ กดโค้ด อ่ะ นี่โค้ด กดหยุดกันเอาเองนะทุกคน แล้วก็ต่อไปเป็นของไอ้นี่เนื้อกันแล้วกัน อ่ะ โอเค นี่โค้ด กดหยุดกันเองนะฮะ อ่า โอเค มีแค่นี้นะ อันอื่นเดี๋ยวรอ <laughs> เก็บไว้ให้พี่ได้อัพบ้างนะครับพี่ขอร้อง อ่า ในกิจกรรมรับสกินฟรีเนี่ย อย่างที่พี่เคยแนะนำไปหลายคลิปแล้วเนี่ย เราสามารถมาชมการแข่งขันโปรลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้นะฮะ เพื่อเอาโค้ดเนี่ยไปแลก ซึ่งใครดวงดีก็จะได้สกินฟรี ใครดวงร้ายๆหน่อยก็จะได้แบบอีโมจิแบบไม่ถาวร หรือว่าจะได้แบบไอ้พวกอ่าบัตรเช่าอะไรพวกนี้สกินอะไรพวกนี้นะฮะทุกคน อ่ะ อันนี้คือไอ้รางวัลที่พี่ได้บอกไว้นะฮะ ที่เราจะมาสุ่มกล่อง S Team อะไรพวกนี้ว่าอ่ามีเปอร์เซ็นต์การออกเท่าไหร่มาดูดีกว่ามา กลุ่มอ๋อ มันบอกว่ากล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ สกิน อ๋อ ทุกกล่องเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการออกเนี่ย S Team เนี่ย หรือว่า Ultimate เนี่ยแค่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พูดง่ายๆ ถ้าสุ่ม หนึ่งร้อย เอ้ย มันให้สุ่มแค่ครั้งเดียวนะฮะทุกคน ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ จาก หนึ่งร้อย อ่ะ เพิ่งอย่าอย่าลืมนะ แต่ limited อ่ะ โอ้โห สองจุดสี่เก้า skin legend สองจุดห้าศูนย์ heroic เก้าสิบสี่จุดหก พี่บอกคำเดียว <laughs> ได้ heroic แน่นอนถ้าพวกเองสุ่มอ่ะ ถ้าดวงไม่ดีจริงๆ ยกเว้นว่ามี heroic ครบแล้วนะฮะ มันก็จะได้ใน skin ถัดไปนั่นเองครับ อ่า มันมีน้องๆหลายคนใช่ไหมที่สงสัยกันว่า พี่พี่พี่ มันมีน้องคอมเมนต์เยอะมากว่าพี่ต่อให้ไม่ครบเลเวลหกเออไม่ ต่อให้ไม่ผ่านด่านที่หกเนี่ย ก็จะได้ skin นะฮะ พี่บอกได้คำเดียวว่าโอกาสได้ skin เนี่ยมันจะต้องผ่านด่านที่หกเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าตอนเพราะว่ากฎเขาบอกไว้เรียบร้อยแล้วฮะ กิจกรรมจะมีทั้งหมดหกด่าน หลังจากผ่านด่านที่หกเนี่ยจะได้ไอโบนัสการผ่านด่านหลังจากผ่านด่านทุกด่านแล้วเนี่ยจะได้รับ skin limited limited ของวูคอง skin ตัว อี โว นี้นะฮะ โดยฉะนั้นคนที่ไม่ผ่านด่านก็คือคนที่ มีโอกาสโชคดี bug นั่นเอง <laughs> พูดง่ายๆว่าระบบมัน bug นะฮะ ก็เลยได้ไปแค่นั้นครับ ซึ่งพี่เนี่ยพี่ได้อัพเลเวลของไอ skill พวกนี้เต็มหมดแล้วและเหลือด่านสุดท้ายมา ลองสำรวจกันดูนะฮะว่าพี่จะผ่านหรือไม่ พวกเองสงสัยใช่ไหมว่าถ้าอัพหมดแล้วเนี่ยจะผ่านด่านไหมได้ไหมก็เนี่ยอะจากหลายคลิปที่ผ่านมาจะเห็นนะฮะว่าพี่ยังอัพไม่หมดและมันไม่ผ่านด่านแต่พออัพหมดเนี่ยดูหลอดเลือดนะทุกคนเห็นปะพอพี่ double click อันเนี้ยหลอดเลือดสุดท้ายพี่เหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเทียบกับศัตรูหลอดเลือดเหลือแค่ศูนย์นะฮะพี่ก็ผ่านด่านเรียบร้อยพอผ่านด่านเนี่ยเราได้ท่าเต้นของวูคองมาด้วยนะฮะทุกคนพี่ไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยได้เหมือนกันไหมหรือว่ามันสุ่มนะซึ่งพอเราได้ท่าเต้นมาเรียบร้อยแล้วเราไปรับตุ้งไหนอันนี้อ่าเห็นนะเห็นเมื่อกี้คำว่ารับไหมพอกดไปคำว่ารับปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้มันทันทีเลยนะทุกคนซึ่งเนี่ยปะ skin วูคองปกติก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็อืมควงคาถาอ่ะไม่มีอะไรมากเห็นปะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเพราะมันเป็นแค่ skin เลเวลหนึ่งที่เขาแจกเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใครอยากอัพเป็นเวลเลเวลสองนะเดี๋ยวพี่แนะนำนะฮะว่าอัพยังไงกันนะเองจริงนะครับพี่บอกได้คำเดียวเลยว่าเมื่อก่อนนะวูคองมันเป็นลิงอยู่แต่มาตกอับยังไงวะมากลายเป็นคนขายราเมงเนี่ยซึ่งไอตัว skin นี้นะพี่มองว่ามันสวยนะสวยตรงไหนรู้ปะเองเห็นที่มันเป็นเส้นๆบ้าเหมือนมันเป็นรูปวาดอะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามี texture แบบผิวหนังแบบคล้ายๆคนมาก ใช่ชอบว่ะเวลหนึ่งพี่ก็ว่า rare เลยนะฮะเพราะมันเป็น skin ระดับอีมิดีไอ้จุยจุย มันเป็น skin ระดับ limited evo นะฮะทุกคนอ่ะถ้าทุกคนได้อ่าพี่บอกคำเดียวนะ ถ้าพวกเองไม่ได้ skin ฟรีๆมาจากกิจกรรม พวกเองจะไม่สามารถเลื่อนขั้น แล้วก็ไม่สามารถรับได้อีกต่อไปนะ พอได้มาฟรีๆกดเลื่อนขั้นไปปุ๊บอ่ะมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะฮะทุกคนซึ่งการผ่านเลเวลหนึ่งเนี่ยจะง่ายมากเพราะว่าใช้แค่ ยี่สิบ ไอตัวหินวิญญาณของวูคองเท่านั้น ซึ่ง ยี่สิบ หินวิญญาณนี้พี่ก็บอกไปแล้วนะมันหาไม่ยากนะทุกคนเพื่ออัพเป็นเลเวลสองอ่ะมันหามาจากกิจกรรมราเมงกับการเล่นในด่านปกติ มันจะมีกล่องให้เราเข้าไปในด่านใช่ไหมพอเราเข้าไปในเกมมันจะมีกล่องทั้งหมดสามกล่องอะที่เป็นกล่องราเมงให้เราเดินเก็บนะฮะแต่พวกเองเข้าไปในเกมพวกเองจะเห็นกล่องรออยู่ให้ไปเดินเก็บพอครบสามกล่องเนี่ยพวกเองก็จะได้ของมาแล้วเอามาสุ่มนั่นเองนะโอเคไหมอ่ะหน้าอัพมาถึงถ้าเราอัพเป็นเลเวลสองนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาก็จะบอกนะมีเอฟเฟกต์ skill ขึ้นมาอ่ะพี่ก็แค่กดอัพไปแค่นั้นเองพอไปปุ๊บเนี่ยมันก็บอกว่าเลื่อนขั้น skin เลเวลหนึ่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมันบอกว่าเลื่อนขั้น skin เลเวลหนึ่งเสร็จสิ้นก็คือกำลังเข้าเลเวลสองนะฮะแต่ว่ายังไม่ผ่านเลเวลสองที่ซึ่งเลเวลสองเนี่ยถ้าเลื่อนขั้นแล้วมันก็จะได้เอฟเฟกต์หน้าล็อบบี้เอฟเฟกต์ skill เพิ่มเติมแล้วก็รูปโปรไฟล์มาด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่เองก็ไม่ค่อยได้ทำในกิจกรรมเพราะว่าช่วงนี้สอบใครว่างก็ไปทำกิจกรรมกันนะฮะรับฟรีๆนั่นเองอ่าทุกคนเมื่อกี้เราได้ท่าเต้นมาฟรีใช่ไหมจากของวูคองเนี่ยท่าเต้นฟรีเนี่ยจะอยู่ใน skin ไอตัว original นะพี่คิดว่าน่าจะอยู่ใน original เพราะว่ากดมาที่ตกแต่งมันจะอยู่ในนี้อ่ะแล้วก็มันจะเป็นท่าเต้นเห็นปะเป็น step ราชาวานอนกดสวมใส่ไปเลยเห็นปะมันก็จะเต้นแบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกที่จริงท่าเต้นนี้มันอาจจะมีมานานอยู่แล้วแหละแต่ว่าพี่เพิ่งได้ <laughs> อ่าต่อไปอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะทุกคนอาจจะงงว่าหน้านี้มาจากไหนนี่พวกเองเข้ามาที่โรงเรียน ROV นะฮะก็คือที่กิจกรรมปกติและเลื่อนลงมามันจะมีคำว่ากิจกรรมสุดมันแล้วก็ login รับไอเทมอีกมากมายให้กดเข้าไปเลยนะครับซึ่งไอเทมเนี่ยจะรับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงสิ้นเดือนนี้วันที่ สามสิบ เท่านั้นนะ login ทั้งหมด สิบ วันเอาง่ายๆเองห้ามขาด login แม้แต่วันเดียวไม่นั้นเองก็จะไม่ได้ตัวหินลูกแก้วนะฮะซึ่งในนี้พี่คิดว่าสิ่งที่เราควรได้ที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ skin หรืออะไรนะฮะแต่มันเป็น login เพื่อสะสมนี่เอาตราอัญเชิญบัตรเช่าก็โอเคอยู่ใครอยากได้ skin ที่ไม่เคยเล่นแล้วก็อีกอย่างคือเพื่อไอเนี่ยบัตรไอเขาเรียกอะไรบัตรการลดดาวเนี่ยการลดแบบดีเลยในเพจนี้เนี่ยพี่คาดว่า <laughs> มันมีตัวโกงเพิ่มมาเยอะโดยเฉพาะตัวไอริใช่ไหมที่โดนอัพมาโคตรโกงมากพี่ไปเจอมันกับไอย่าเมื่อคืนทำคลิปอีกอย่างนะฮะใครที่จะเติมเติมเงินเนี่ยช่วงนี้พี่เห็นควรว่าควรจะเติมนะเติมให้เต็มที่ไปเลยเพราะว่ามันจะได้พวกอินวิญญาณพวกนี้มาฟรีๆไว้แล้วสามารถเอาไปแลกไอ ไม่ใช่ไปแลกไปเลื่อนขั้นได้นะฮะเป็นช่วงพวกนี้ควรจะเติมนะคือ <laughs> ไม่ใช่ไปเติมในช่วงที่แบบว่ามันดวงซวยจริงๆไม่มีอะไรมาแถมเลยนะครับหลังจากที่เราได้แนะนำกันไปหมดแล้วนะฮะว่ามีกิจกรรมในการแจก skin ฟรีหรือว่าแจกโค้ดอะไรต่างๆฟรีๆมากมายเนี่ยต่อไปจะเป็นการรับ skin ฟรีๆจากการผ่าน rank ผ่านโล่ผ่านขั้นเลื่อนอันดับต่างๆนะฮะซึ่งมันจะได้ตัว skin ดีเด็กนะฮะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้โป๊ะเอปะเป็น skin ดีเด็กสีเหลืองๆนะเหมือนเจ้าชายซึ่งมันน่าจะมีเฉพาะไอ้รูปแบบ skin ที่เปลี่ยนแปลงแต่ว่า skill ไม่ได้เปลี่ยนตามนะฮะซึ่งภารกิจเนี่ยจะรับได้ภายในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะฮะซึ่งจะต้องมีการข้ามในโล่ของโกระดับห้าขึ้นไปนะเห็นปะซึ่งพี่เนี่ยพี่ก็ข้ามได้แล้วแหละแต่ว่า พี่ พี่ยังกดรับไม่ได้นะ <laughs> ใส่ที่มันกดรับไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องเล่นโหมดสิบเออไม่เล่นโหมดไอตัวภารกิจ rank เนี่ยให้ครบทั้งหมดสิบด่านก่อนนะทุกคนไม่นั้นมันก็จะไม่ให้เรารับไปไปเล่นฟรีๆกันยังไงพี่มั่นใจว่าพวกเองมัน rank มันเกินไอตัวโกอยู่แล้วแหละยังไงก็ได้ skin นี้ฟรีๆนะฮะ skin ต่อไปนะฮะจะเป็นของใครกันไม่ได้ถ้าไม่ใช่ของ skin ของคิวเลนไอตัว assassin ของเราที่มัน rare มากในตอนนี้นะฮะซึ่งให้พูดตรงๆนะพี่บอกเลยว่า skin ใหม่ที่กำลังจะให้มาเนี่ยน่าจะเป็น skin ขายนะไม่ใช่ skin ฟรีเพราะว่ามันมีตัว effect skill ต่างๆด้วยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูทางขวามือโป๊ะเห็นไหมเป็น skin สีทองทองของตัวคิวเลนเดี๋ยวต่อไปเราไปดู effect skill กันดีกว่าเพื่อซึ่งในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันยังไม่มาหรอกแต่ตอนนี้มันมาในเซิร์ฟต่างประเทศก่อนนะฮะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Garena ของจีนนะฮะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามันเป็น skin ใหม่ในรูปลักษณ์ของตัวเจ้าชายคล้ายๆมันเป็น skin แบบเซตสีทองเหมือนกับ skin ฟรีของเซตนี้เลยที่มันแจกในซีซั่นสิบแปดของตัวไอ ตัว mage เมื่อกี้ที่พี่แนะนำไปอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรรูปแบบใหม่กันบ้างนะฮะ อ่าที่จริงอ่ะ skin นี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีได้ด้วยเพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ ประมาณ สองสาม คลิปที่แล้วล่ะพี่ได้แนะนำไปแล้วนะฮะว่ามันสามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนสียังไงเดี๋ยวเรามาปรับให้ภาพ เอช ดี ดีกว่ามา ซึ่งตอนนี้มันก็น่าจะชัดสุดแล้วอ่ะพอฟันธรรมดามันจะมีขอบวงสีเหลืองนะใน skill ที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหสีเหลืองเป็นทองอร่ามเลยครับทุกคนต่อไป skill พุ่งผ่านรู้สึกว่าเหมือนพุ่งพุ่งผ่านไอตัว ศัตรูมันจะติดอะไรบนหัวด้วยนะเมื่อกี้พอเป็น ulti นี่ ไม่แน่ใจว่าจะทำให้ศัตรูเห็นพื้นชัดเจนขึ้นหรือไม่นะฮะ เอ๊ะเอ้ยแต่พี่ว่ามันดูยากนะเพราะว่าเป็นสีเหลืองค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับพื้นที่สีเขียวบนพื้นอยู่นะ อุ้ยเอ้าโอ้ยโอ้ย damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับเมื่อกี้เหมือนมันหลุดไปแป๊บหนึ่งนะทุกคนเสียงอาจจะดังไปหน่อยเดี๋ยวพี่เบาให้ อ่า อู้อู้ถือว่าสวยนะสำหรับพี่มันเป็น skin ที่แน่นอนนะฮะเราต้องเติมซื้อแน่นอนแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระดับไหนนะ แต่ถ้าให้คาดคะเนไม่ใช่ระดับสูงอะไรมากหรอกฮะเพราะว่ามันเป็นแค่การเฮ้ยแต่ว่ามันเปลี่ยนทั้งรูปลักษณ์ skin เปลี่ยนทั้งตัวเอฟเฟกต์ skill แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะมันมีหลายชุดมากฮะใน skin นี้นั่นเองฮะทุกคนต่อไปนะฮะจะเป็น skin คู่นะที่มาในเซิร์ฟเวียดนามแต่ว่าจะเป็นของใครไปไม่ได้ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยพี่แนะนำไปแล้วใช่ไหมว่าในเซิร์ฟเวียดนามมี skin ตัวไหนมาก็คือ skin ของตัวมีน่านะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่คาดว่าเน็ตพี่น่าจะหลุดนะทุกคนเริ่มหมุนติ้วดิ้วดิ้วเลยตอนนี้ <laughs> ไม่หลุดได้สวยมากหลุดตอนกูแนะนำเซิร์ฟเนี่ยนะ เออมาแล้วตอนนี้อ่ะเทียบพี่ขึ้นรูปไปดูนะมีน่าปั้งเห็นปะแล้วก็อีก skin หนึ่งจะเป็นของใครอีกก็ไม่ได้ก็นอกจากน้องซิปนะซึ่งสอง skin เนี่ยเหมือนเป็น hood อะเออเหมือนมา skin คู่กันเลยระหว่างเจ้าหญิงกับเจ้าชายแคละนะฮะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะเอฟเฟกต์ skill มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแต่พี่คิดว่า skin เนี่ยน่าจะแจกฟรีนะฮะมาดูกันที่ skin แรกเลยนะฮะเป็น skin ของมีน่านะดูอันนี้คือมีน่าร่างปกติร่าง original พอเปลี่ยนร่างปุ๊บเห็นว่ากลายเป็นร่างสีทองขาวเลยซึ่งมันจะมีดารามาคู่เซตนี้อยู่โอ้โหโอ้โหเฮ้ยพอตีแล้วเอฟเฟกต์ skill มันเปลี่ยนนี่หว่าทุกคนเป็นสีออกทองทองเหมือนกันนะ เฮ้ยดึงก็เป็นสีทองขาว พี่คิดว่า skin นี้โอ้โหเป็นสีทองอีกอ่ะต่อไปเป็นอีกหนึ่ง skin นะฮะที่มาน่าจะมาพร้อมกันก็คือ skin ของน้องซิปของเรานั่นยังไงบ้างมันมี hood ด้วยบนหัวเป็นราชาราชาปีศาจคอนตี้ฮะเฮ้ยเอฟเฟกต์ skill มันเปลี่ยนปะ มันฟาดเป็นสีแดงๆอ่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนมันฟาดเป็นสีแดงๆแล้วก็ลูกอม เอ่อความรู้สึกพี่พี่ว่าเอฟเฟกต์ skill มันไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนนะสำหรับตัวของน้องซิปเนี่ยแต่ว่าสำหรับมีน่าเนี่ยเปลี่ยนอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะฮะโอ้ย มันเป็น skin อะไรมาใหม่แบบรัวๆเลยวะ ROV แม่งแจกไหมเนี่ยซึ่ง skin สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นของใครไปไม่ได้ในเมื่อเราพูดถึงตัวแทงแล้วนะฮะพี่บอกตรงๆว่าแทงตัวนี้เนี่ย skin ใหม่กำลังจะมานะฮะซึ่งจากที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า skin ของอารัมเนี่ยมันจะมี skin ที่สามารถเรียกทั้งเสือสีขาวและเสือสีม่วงออกมาได้แล้วใช่ไหมอ่าอันนี้เสือสีส้ม <laughs> อ่าแล้วก็ไปดูอีก skin หนึ่งจะเป็น skin ของตัวอารัมที่เรียกไอ้น้องพิกบูขึ้นมาได้ใช่ไหมแต่ skin ใหม่ในอนาคตที่กำลังจะมาเนี่ยพี่บอกเลยคำเดียวฮะเป็นการเรียกหมีโคอาล่ามาชนะฮะทุกคนซึ่งหมีตัวนี้เนี่ยโอ้โหทำให้ชุดของอารัมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ skill เนี่ยคาดว่าเปลี่ยนแปลงตามอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าหมีมาไงหมีมาหมามีนะทุกคน <laughs> คือพอ skin ใหม่มาเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนอารัมมันเปลี่ยนเกือบเกือบทุกครั้งอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าสัตว์มันเปลี่ยนนะฮะทุกคนต่อไปนะในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น skin ใหม่ของใครไปไม่ได้นะนอกจากตัว skin ลายไทยที่เป็นมีชื่อ skin ว่านาคาราอะไรสักอย่างสยามนาคาใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยเป็นชื่อ skin ว่าสยามนาคานะเป็นของ skin เวอร์เรสอย่างแน่นอนตอนนี้หลายๆเซิร์ฟเนี่ยออกมาฟันธงออกมายืนยันกันเรียบร้อยนะฮะว่าเบอร์เวอร์เรสเนี่ยออกมาอย่างแน่นอนแต่พี่มองว่า skin นี้มัน มันดูดูแบบไม่ค่อยสวยว่ะถ้าเทียบกับ skin อื่นที่เข้าแข่งขันในตอนนั้นแต่ว่า skin สยามนาคาเนี่ยชนะไปด้วยเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะฮะทุกคนซึ่ง <laughs> ได้เงินรางวัลเยอะมากสำหรับผู้ออกแบบ skin skin นี้นะฮะ ซึ่งแบบ อยากออกแบบบ้างว่ะ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลากันไปแค่นี้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะเป็น skin อะไรก็คอยมารับชมกันฮะก่อนที่จะจบกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ไปถึง หมื่น Subscribe ภายในปีนี้กันเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในคลิปหน้าเนี่ยพี่ได้ใบ้แบบง่ายๆเลยจะมาทำ skin ใหม่นะฮะทุกคน skin ที่แบบพูดได้คำเดียวว่าตัวละครเนี้ยไม่เคยมี skin ใน ROV มาก่อนซึ่งในอนาคตอ่ะมันจะมีไว้เลยเว้ยรู้ก่อนใครแน่นอนฮะในรอบหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับจ๊บๆรักทุกคนฮะอืม